ง่วนดินอาถรรพ์ดินเจ็ดโป่ง ง่วนดิน หรือคำโบราณเรียกว่าดินโป่ง เป็นธาตุกายสิทธิ์เพราะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่นิยมนำมาทำเครื่องรางของขลังได้อย่างดี ดินโป่ง ดินโป่งคือดินที่มีแร่ธาตุธรรมชาติเจือปนปริมาณสูง มีรสเค็มบ้างว่ามีความหอมมัน ดินชนิดนี้อยู่ตามสถานที่ต่างๆในป่า ได้แก่ บนภูเขา บนที่ราบสูง ที่ลุ่มชายน้ำบ้าง มีสีสันวรรณะต่างกันออกไป ได้แก่สีขาวนวล เหลือง ดำ แดง ปรากฏในป่าต่างๆ เช่นป่าโปร่ง ป่าทึบ เรียกตามเพศลักษณ์ว่า ป่าตัวผู้ ป่าตัวเมีย ตามตำนานถือว่า ดินโอ่ง โอชะ หรืออาหารอย่างแรงๆที่เกิดขึ้นในโลก ปรากฏในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วง ง่วนดินมีกลิ่นหอมหวน ชวนลิ้มรสอย่างมาก ขนาดจิตวิญญาณระดับสูงเรียกว่าอาภัชราพราหมณ์ยังอดทนไม่ได้ ลงมากินดินดังกล่าว แล้วหมดฤทธิ์กลับขึ้นสวรรค์เบื้องบนไม่ได้ กลายเป็นตำนานเผ่าพันธุ์มนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ จากตำนานข้างต้นง่วนดิน ซึ่งพ้องกับดินโป่งที่หมู่สัตว์ลงมากิน เพื่อเสริมธาตุอาหารในตัวเอง ขนาดนักล่าพรานป่า หรือสัตว์ประเภทเสือ สิงโต กระทิง ก็รู้ธรรมชาติเหล่านั้น จะรู้ว่าถูกดักล่ามีอันตราย แต่ก็จะอดที่จะลองลิ้มรสชิมรสดินโป่ง หรือง่วนดิน หรือดินโป่งที่มีอาถรรพ์สูง ที่ยั่วยวนครอบงำจิตใจ ขนาดอาภัสราพราหมณ์หรือสัตว์โลกทั้งปวง ก็ยังต้องยอมพลีกายถวายชีวิต เพียงเพื่อจะลิ้มรสง่วนดินเลยทีเดียวครับ นอกจากมีความทนในสิทธิ์ในตัวของมันเอง ยังถือว่าแรงอีกด้วย อำนาจจิตวิญญาณที่เฝ้ารักษาสถานที่เหล่านั้น เรียกกันว่าหมู่นักไสยศาสตร์เรียกว่าอารักษ์ หรือชาวบ้านเรียกว่าผีโป่งนั่นเองครับ บรรดาพรานป่าทราบดีว่าอาถรรพ์แรงมาก แรงขนาดไหนนะหรอครับ ถึงนักพรานป่าจะมีวิชาขนาดไหน แรงขนาดไหน ถ้าถูกอาคมไม่แก่งกล้าพอ อาจจะถูกอาถรรพ์จนเสียชีวิต หรือเป็นบ้าเสียสติได้เลยล่ะครับ ดินโป่งนิยมมาใช้สร้างวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ ทั้งทางศาสตร์ฝ่ายขาว เช่น พระสมเด็จวรคัง อันเลื่องลือ นั่นก็คือดินโป่งเหลืองนั่นเองล่ะครับ เรียกกันว่าผงดินสอเหลือง ส่วนฝ่ายต่ำหรือสายล่างก็นำมาประกอบในการกระทำย่ำยี ซึ่งประการหลังนิยมนำดินโป่ง แต่ไม่ทราบชนิดได้นะครับ นำมาผสมสร้างพระเครื่อง รูปเคารพ หรือรูปฤาษี โดยทั่วไปกำหนดใช้ดินเจ็ดโป่ง นอกจากนี้ยังนำมาประกอบสร้างวัตถุมงคลอีกหลายชนิดโดยมากเลยล่ะครับ เพื่อต้องการสร้างความเข้มขลังทางจิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในรูปนั้นๆด้วยล่ะครับ การนำดินโป่งมาใช้ต้องมีการพลีกรรมให้ถูกวิธีด้วยนะครับ การนำมาถอนอาถรรพ์บางประการออกเสียก่อน โดยผู้รู้ทางด้านนี้จึงจะไม่เกิดผลเสียภายหลัง และมีแต่คุณ อย่างไรก็ตาม ดินโป่งก็เริ่มหายากในปัจจุบันขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ที่มีเจ้าภาพ ขอขอบคุณท่านผู้ที่เป็นเจ้าของเครดิตภาพ หรือผู้เขียนที่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อมาใช้ในการแสดงประกอบเนื้อหาสาระข้อมูล ขอบคุณแหล่งที่มาของภาพและข้อมูลทางวิกิมีเดียด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด repost ให้กับช่องขอบกะโหลงหามาเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ